ฟ้าผ่าที่กลางทุ่งครับ สวัสดีครับต้น
ครับผมสวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้นอยู่ร่วมในเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นที่ทุ่งนา
ใช่ครับก็คือไปเห็นมากับพวกพี่ๆครับผม
อ๋อเป็นทุ่งนานะ
ก็คือเดอะแก๊งที่เคยไปด้วยกันเนี่ยแหละครับพี่
โหแก๊งคุณนี่นะหลายกาดเป็นทุ่งนาที่กาฬสินธุ์ใช่ไหม
คือมัน ใช่ครับใช่ครับ
20 ปีเรื่องนี้ย้อนกลับไปตอนนั้นคุณก็ประมาณสัก14-15 นะ
14 15ประมาณนี้แหละครับพี่
ฟ้าผ่าที่กลางทุ่ง แหมชื่อเรื่องได้บรรยากาศมากมันเป็นยังไงว่ามา
ครับผม คือขอเริ่มก่อนเรื่องของเรื่องเนี่ย กิจกรรมพวกผมที่บ้านก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็จะมีไปหาปูหาปลาหา หนูหาอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าตะกะตงตะกะแตอะไรก็ว่าไปทีนี้การไปแต่ละครั้งพวกผมเนี่ยจะไปกันประมาณ4 ถึง 5 คน ก็จะรวมตัวกันหารค่าน้ำมัน เหมือนเดิม
อืม
ก็คือค่าน้ำมันลิตรนึงมัน17 บาทมั้งนะตอนนั้นนะดีเซลนะ
อืม
รถใส่รถอีแต๊กไปก็ขับรถอีแต๊กไปกันก่อนไปก็นั่งคุยกันก็ไป
ครับ
วันนั้นอ่ะคุยกันว่าจะไปตกปลาไปปักเบ็ดพูดง่ายๆว่าไปปักเบ็ด
อืม
พิทักษ์แกพิทักษ์เนี่ยคนที่ไปคู่กับผมเนี่ยก็เอาปืนไปด้วย
ครับ
จะบอกว่าเผื่อเอาไปยิงปลา ผมจะแยกเป็นสองจุดใหญ่ๆนะพี่ก็คือฝายเล็กกับฝายใหญ่พี่จะได้ไม่งง
อืม
นึกออกไหม
ครับ
โซนฝายเล็กเนี่ยมันจะมีโซนฝายกั้นน้ำเล็กเนี่ยมันจะมีต้นสำฉาต้นหนึ่งที่มันโค่นลงมาแล้วมันจะโน้มลงไปตรงกลางกลางกลางฝาย
ครับ
แล้วฝายใหญ่เนี่ยมันน้ำจะลึกพวกผมไม่ค่อยกล้าไปกันก็เลยให้พวกพี่ๆขึ้นไปกัน พอนัดกันเสร็จสรรพปุ๊บก็โอเคไปหาเหยื่อก็ไปขุดไส้เดือนขุดอะไรพวกเนี้ย มาเตรียมไว้ ประมาณสัก6 โมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่งก็เริ่มออกเดินทางกันรถอีแต๊กก็ขับไปเรื่อยๆเนาะ พอขับไปถึงจุด เขาเรียกอะไรมันเป็นทางเหมือนเป็นทางเกวียนนะพี่นึกภาพออกใช่ไหม
ครับ
เป็นทางทรายอ่ะก็เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆผ่านเถียงนาน้อยผ่านอะไรไปเรื่อยๆจากถนนหลักเนี่ย
อา
พี่เคยฟังเรื่องดอนปู่ตาใช่ไหม
ครับ
ฝายเนี่ยจะอยู่ห่างจากดอนปู่ตาไปประมาณสัก3 โลหน่อยๆเกือบ4 โล
อืม
จาก บ้านผมมาดอนปู่ตาประมาณ2 โลครึ่ง แล้วก็บ้านนี้ก็จะประมาณรวมๆก็ประมาณ6 ถึง 7 โล ฝายกั้นน้ำเนี่ยที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านผมพวกผมนะ
ครับ
ทีเนี้ย พอไปถึงปุ๊บ รถอีแต๊กมันไม่ได้วิ่งเร็ว แล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ฝนค่อนข้างที่จะพรำๆหน่อยนึงแบบโปรยๆหน่อยนึงไม่ได้ตกแรงมาก พวกผมก็จะใช้ไฟแบตเตอรี่ที่ส่องไฟส่องกบอ่ะใช้ไฟส่องกบก็สาดไปมองคุยไป มีบุหรี่อะไรก็มวนกันไปพอไปถึงปุ๊บ สิ่งแรกเลยพี่ที่ไปถึงตรงเถียงนาที่เราจะจอดเนี่ย คือเราไปเห็นหมาดำก่อน หมาดำตัวเนี้ยลักษณะจะใหญ่กว่าหมาธรรมดาประมาณ2 เท่า
โอ้โฮ
คือตัวใหญ่มากพี่คือผมเห็นผมยังตกใจเลยผมไม่เคยเห็นหมาตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
อืม
พอผมสาดไฟใส่ปุ๊บ หมามันถ้าเป็นหมาธรรมดาบ้านเราเนี่ยถ้าเห็นไฟปุ๊บมันจะตกใจมันต้องเห่า
อือฮึ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่มีปฏิกิริยา
ทุกคนหันไฟไปปุ๊บ หมาหันควับมาหาพวกผมแล้วมันก็กระโจนเข้าป่าวิ่งหนีไปเลย
โอ้
ผมก็เฮ้ย เสียงนานี่เขาเลี้ยงหมาด้วยเหรอก็ถามพวกพี่พวกพี่ก็เห็นหมดก็บอกว่า ไม่รู้สิไม่ค่อยได้มาแถวนี้เขาคงเอามาเลี้ยงไว้ละมั้ง
อือฮึ ครับ
ถ้าเอามาเลี้ยงไว้น่ะ มันไม่ได้จะตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ แบบ โอ้ ถ้าไปยืนข้างๆนี่ผมว่าเกือบถึงเอวผมเลยนะหมาตัวนั้นอ่ะ
อืมอืมเป็นหมาไทยที่ทรงหมาฝรั่งเลยอะเออ
ตัวใหญ่มาก หมาไทยทรงหมาฝรั่งตัวใหญ่อ่ะคือตัวใหญ่มากอ่ะ
เออๆ
พอมันหันมาปุ๊บแล้วมันก็เห็นพวกผมปุ๊บมันก็กระโจนเข้าป่าไป
ครับ
โจนเข้าป่าก็หายไปพวกผมก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยมันจะมากัดเรามันจะมาอะไรหรือเปล่าพี่ทาก็เลยบอกไม่เป็นไรกูมีปืน ปืนแก๊ปบ้านเราอ่ะใช้คำนั้นปืนแก๊ปที่มันยาวๆนะพี่
อืม ครับ
ทีนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กัน จังหวะที่เตรียมอุปกรณ์กันเนี่ยกำลังคุยกันอยู่5 คนคุยกัน แต่เสียงเหมือน10 คน พี่นึกภาพไหม
อืม โอ้
เหมือนมีเสียงแว่วออกมาจากข้างหลังอ่ะ สมมติว่า ถ้าว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ในช่องสี่เหลี่ยมแต่มันจะมีเสียงลอดเข้ามา
ครับ อา
เหมือนมีเสียงคนคุยกันแต่ไม่ใช่เสียงพวกผม
อ๋อ
ก็เหมือนอย่างผมคุยกันกับพี่อย่างเงี้ย
อาๆคือไม่ใช่เสียงสะท้อนของเราเอง
แล้วมันมีเสียงคนทะลุมาข้างหลังอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเสียงคนอื่น
ใช่เป็นเสียงคนอื่นพวกผมก็สาดไฟมองดูกัน
เออ
มีใครวะไม่เห็นมีใครนะ
อืมๆ
ทุกคนก็ได้ยินว่าเฮ้ยเหมือนมีเสียงใครเถียงกันวะ มีคนมาแถวนี้หรือเปล่า ไอ้เราก็สงสัยเขาพวกพี่ๆก็สงสัยว่า เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันมีใครเยอะกว่าพวกเราหรือเปล่า มึงมีใครชวนกันมาอีกหรือเปล่า ถ้ามีคนชวนมากันจริงๆอ่ะเราจะได้ปลากลับกันไปไหม
อืม
เพราะว่าถ้าปลาแบบถ้าลงไปรอบนึงแล้วอ่ะมันเหมือนจะน้อยลงอ่ะพูดง่ายๆ ก็เลย จังหวะที่สาดไฟไปก็ไม่เห็นมีใครไง
ครับ
ก็ต่างคนก็ต่างไม่เห็นว่ามีใครก็ ช่างมันไปเป็นกลุ่มแล้วกัน ผมก็ไปกับพี่ทักษ์2 คนไปตรงฝายเล็ก พวกพี่ๆเขาก็ขึ้นไปฝายใหญ่เพราะว่าเขาว่ายน้ำเก่งกันไงเขาแบบ มีแต่คนล่ำๆอ่ะพูดง่ายๆเอาเบ็ดไปประมาณคนละร้อยคนละร้อยมั้งตอนนั้นวันนั้นผมเอาไปประมาณ50
อืม อืม
ว่าเบ็ดคันไม้ไผ่อะพี่ที่เขาเหลาปัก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 กันอ่ะ
อาเบ็ดปัก อาเบ็ดปัก
ก็ไปปุ๊บพี่ทักก็เอาไปประมาณสัก100มั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะ แต่ปักไม่หมดหรอก ทีนี้ก็ ผมก็จองฝั่งนี้สมมติว่ามันเป็นถนน ถนนหนึ่งเส้น พี่ทักอยู่ฝั่งซ้ายผมอยู่ฝั่งขวา
ครับ
ก็ปักคนละฝั่งปักสักปักไขว้ไขว้ไขว้กันไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้พอไปถึงช่วงที่จะถึงต้นสำฉาเนี่ย พี่ต้องนึกภาพออกมานะว่ามันเป็นเหมือนเป็นเหมือนคลอง มันจะมีสันของคลองใช่ไหมพี่
ครับ
พวกผมจะได้ยินเสียงคนคุยกันบ่อยมากเลยข้างบน
อ้อ
ระหว่างที่พวกผมปักไปปักไปคุยกันไปเนี่ยพวกผมก็จะได้ยินเสียงคุยโต้ตอบกันอยู่ข้างบนเหมือนมีคนคุยกันอยู่ข้างบนน่ะ แต่พวกผมแค่มองไปไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นคูมันเป็นเหมือนคูคันแบบกั้นนาไปทีหนึ่งอ่ะ
ครับ
โอ้ยขนลุก แล้วทีนี้ พอพวกผมปักไปเรื่อยๆเนี่ยปักไปเรื่อยๆปักไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมา คือชัดเลยคำนี้คือชัดมาก พอแล้วสูพอได้แล้ว
ฮะ
คือประมาณว่าพอได้แล้วเว้ยพอได้แล้วอะไรเงี้ยถ้าเป็นภาษากลางอะนะ
อืม
พอได้แล้วนะพอได้แล้วอะไรเงี้ย คือผมก็มองหน้ากับผมพี่ทักบอกเฮ้ยพี่ใครตะโกนใส่เราหรือเปล่าพวกพี่ข้างบนที่ตะโกนใส่เราหรือเปล่า แกก็บอกไม่รู้นะ พอไม่รู้ปุ๊บก็ด้วยความสงสัยก็วิ่งขึ้นไปบนคูน้ำ
ครับ
บนคูที่เป็นคูของคลองอ่ะ
อืม
ก็สาดไฟมองหาก็เห็นพวกพี่ๆเขาอยู่ข้างบนสามไฟสามไฟอ่ะอยู่ข้างบน ก็ ระยะเสียงมันไม่น่าจะถึงอ่ะพูดง่ายๆ แล้วแกก็เดินลงกลับมาไม่เห็นมีใครนะพวกพี่ๆเขาก็อยู่ข้างบน
อืม
อ่ะแล้วเราก็ปักกันต่อพอไปถึงต้นฉำฉาปุ๊บ แกเห็นพี่เคยไปดักยิงปลาใช่ไหมตอนกลางคืนอ่ะเวลาไฟแบ
นึกภาพออกแต่ไม่เคยอา
ตเตอรี่ส่องไปปุ๊บปลามันก็จะลอยอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย
อาๆๆ
แซกบอกเดี๋ยวกูไปเอาปืน ปักเสร็จยังมึงปักเสร็จยังปักเสร็จแล้ว ผมบอกผมเสร็จแล้วเพราะผมเอามาน้อย ของพี่เขาปักได้ประมาณครึ่งกำที่เขาเอามา เขาบอกว่าเออมึงรอกูนี่นะแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาปืน ผมก็ไม่กล้ารอ ผมก็เลยบอกไปไปด้วยกัน ทีนี้จะเดินตีป่าไปเลยก็กระไรอยู่ก็เดินแบบเก็บมาเรื่อยๆอ่ะ ยามเหมือนดูกลับดูเบ็ดกลับมาเรื่อยๆตามทางแล้วก็ขึ้นมาหารถมาเอาปืน จังหวะที่มาเอาปืนเนี่ยก็ส่องไฟไปข้างบน เขาก็สาดไฟกลับมา อ่ะเราก็คิดว่าอ่ะรู้กัน เปล่าใช่พี่ว่าเฮ้ยผมอยู่นี่นะ อะไรเงี้ย เหมือนสาดไฟใส่พี่อ่ะ
อืม
ต่างคนต่างสาดไฟใส่กันอ่ะรู้กันกูอยู่นี่ พอผมลงมาสักพักหนึ่งปุ๊บ ก็เดินเลาะเลาะเลาะคลองไปเรื่อยๆไปถึงต้นสำฉา พี่ทักก็ขึ้นไปนั่งยิงบนต้นสำฉา ผมก็นั่งอยู่ข้างๆแก แบบลุ้นอ่ะพูดง่ายๆว่าวันนั้นรู้สึกว่ายิงได้ประมาณ ปลาที่ยิงได้ประมาณเกือบ10ตัว ปลาช่อนตัวประมาณนึงเลยแหละสวยๆเลยแหละ
อืมอืมอืมอือ
เพราะว่าปลาช่อนเนี่ยเวลามันได้กลิ่นเลือดเนี่ยมันจะชอบตามกันมาใช่ไหม
ครับ
เขาก็ได้มาเรื่อยๆได้มาได้10 มา10กว่าตัว ช่วงนั้นก็ประมาณเที่ยงคืนกว่า ระหว่างที่ผมกลับเดินกลับมาเนี่ย ผมเดินมากัน2คน แต่เสียงเดินอ่ะ เหมือนมากัน10คนพี่นึกภาพออกไหม
อ้อเสียงฝีเท้ามันดูเยอะ
เสียงฝีเท้ามันดูเยอะเลยแหละ
อืมอืม
ผมก็เดินไปขนลุกไปพี่ทัก แกเหมือนแกรู้ แกสะกิดผมแล้วบอกอย่าถามอย่าเรียก เหมือนแกรู้แล้วแหละว่ามีอะไรบางอย่างตามมา พอขึ้นไปถึงคันนาปุ๊บพอขึ้นไปถึงตรงเถียงนาตรงที่เราจอดรถ
ครับ
ก็สาดไฟขึ้นไปหาพวกพี่ๆพวกพี่ๆก็ยังอยู่ที่เดิมกันอยู่ ก็คงแบบว่าแบบคงจะได้คงยังได้เยอะกันอยู่มั้ง แต่พวกผมมาหิวแล้วเพราะว่ามันเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่ง ทีนี้ ด้วยความที่ว่า พี่ผมเนี่ยแกแบบก็ทำจะกินข้าวก็เลยทำกับข้าวขึ้นมา ปุ๊บไปเอาปลานี่แหละเอาปลาที่ได้มานี่แหละเอามาย่างกินกัน ก็ได้แจ่วบองปลาร้าอะไรก็ว่าไป ก็เลยตะโกนใส่พวกพี่ๆ ตะโกนใส่พวกพี่ๆที่อยู่ข้างบนประมาณว่าเอ้ยกินข้าวเว้ย อะไรประมาณเนี้ยเดินกินข้าวอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ไม่มีเสียงตอบกลับ แต่มีเสียงเดินมา
อ้าว
แต่ไม่มีไฟ
อ้อ
มีเสียงเดินมาทางพวกผมแต่ไม่มีไฟอุ้ยคน พี่ทักก็สาดไฟหาใครเสียงใครเดินมาเสียงใครเดินมา ผมก็เลยทัก ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะพี่ มันเหมือนเราไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอ่ะ ผมก็เลยพูดไปอย่างนี้แกก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีเนี้ย จังหวะที่ผมกำลังกินข้าวกันอยู่เนี่ยพวกผมก็จะสาดไฟแบตเตอรี่ใส่พวกผม กำลังนั่งจกกันอยู่พูดง่ายๆ มันมีเสียงหนึ่งลอยตามลมมาให้กินน้ำแน่ พี่เข้าใจคำนี้ใช่ไหม
อืม
ให้กินน้ำแน่ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเนี่ยให้กินน้ำแน่เนี่ยคือประมาณขอกินด้วยได้ไหม
ครับ
ผมก็ชะงักเลยพอชะงักปุ๊บ ไฟหมดแบตเตอรี่ไฟส่องกบผมก็สาดไปผมเห็นเงาดำๆประมาณ 7-8 คนยืนอยู่ ระยะสายตา เท่านั้นแหละผมบอกพี่ทักไปหนี
เออชัวร์
วิ่งเลย
เออ
ใช่เลยผมหนีเลยผมวิ่งเลยวันนั้นน่ะ ผมกับพี่ทักต่างคนก็ต่างวิ่งเลยครับเนี่ย ไอ้ดวงไฟ3ดวงที่อยู่ข้างบนพวกผมก็ไม่ห่วงแล้ว ผมก็วิ่งรีบวิ่ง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 กันกลับมา วิ่งกันกลับมา พอมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆพี่ระยะทาง7 กิโลนะพวกผมไม่ใช่ Tour de France นะพี่ไม่ใช่ปั่นจักรยาน Tour de France นะวิ่งกลับมาได้อ่ะ
เออ อืมตอนนั้นมันก็เรียกวิ่งไม่คิดชีวิตแล้วล่ะ
ใช่
เออ
คือแบบรองเท้าขาดไม่รู้เรื่องอ่ะ คือผมวิ่งมาโอ้โหพี่ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว ทักกันในกระตะโกนเหมือนกันโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว กูโดนแล้วผีหลอกผีหลอกอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็วิ่งกันมา คือไอ้ที่ตะโกนเนี่ยคือตะโกนให้ไอ้3คนที่อยู่ข้างบนน่ะรู้เรื่อง แต่เขาอ่ะ พี่จำได้ใช่ไหมว่าดวงไฟมี3ดวง
อ่า
พวกผมวิ่งมาถึงทางเข้าหมู่บ้าน3คนนั้นนั่งอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้าน
อ้าว
มาตอนไหนไม่รู้
เออ
บอก เขามานั่งรอพวกผมอยู่สักพักใหญ่ๆแล้ว ประมาณว่าเขามานั่งรอพวกผมตั้งนานแล้ว เขาถามพวกผมย้อนกลับมาว่าพวกมึงเพิ่งจะเห็นใช่ไหม บอกใช่ เงาดำๆใช่ไหม ใช่ เงาดำๆประมาณ 7-8 คนน่ะ
อา
หรืออาจจะเยอะกว่าด้วย ทีเนี้ย ด้วยความที่ว่า ต่างคนก็ต่างจิตหลุดไปแล้วอ่ะ
อืม
จะกลับมาเอารถยังไงล่ะทีเนี้ย ก็เลยกลับมาที่บ้าน มาให้ลุงคนหนึ่งพาไปเอา ลุงคนเนี้ยแกเป็น หลานของเจ้าของที่
ครับ
แต่เจ้าของที่ที่แท้จริงเนี่ยอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็เลยบอกลุงพาผมไปเอารถอีแต๊กหน่อย ไปตอแหลเขาว่ารถเสีย
อืม
รถอีแต๊กพังพาไปเอาหน่อย ทั้งๆที่ไปขอคนอื่นก็ได้นะบ้านใกล้ๆกันน่ะแถวนั้นเยอะแยะ แต่ไปขอบ้านลุงบอกว่ารถพังที่นู่นพาไปเอาหน่อย ก็ตี 2กว่าๆเกือบตี 3ไปถึงนู่นปุ๊บ ไปถึงปุ๊บ พวกผมพยายามที่จะไม่สาดไฟไกลๆ เพราะว่าผมรู้เลยว่า ถ้าเจออีกรอบนึงเนี่ยคือไม่มีใครอยู่แน่นอน พยายามเอาเฉพาะเท่าที่เอาได้ก็คือ ผมมีปลาอยู่ถุงหนึ่ง
ครับ
ผมได้ปลามาถุงหนึ่งถูกต้องไหมของพี่ก็ผมก็อีกถุงหนึ่งขันเบ็ดพวกผมไม่เอาไม่เก็บ คือทิ้งเลยอ่ะ
อืม
พอสตาร์ทรถติดปุ๊บก็รีบขับกลับมาเลยพอขับกลับมาถึงหมู่บ้านเข้ามาถึงในหมู่บ้านปุ๊บ ผมก็ อย่างแรกมาถึงบ้านปุ๊บผมก็เอาปลาไปใส่กะละมังไว้เอาไปใส่กะละมังไว้ก็ประมาณตี 3กว่าๆแล้วล่ะใกล้เช้าละ แม่ก็หลับพ่อก็หลับ ก็เอากะละมังใส่ไว้ปุ๊บก็ผมก็ไป เดินขึ้นไปบนหิ้งพระพ่อเอาพระมาแขวนคอก่อนเลยอันดับแรกกลัวมากวันนั้น คือมันเป็นภาพติดตาที่เห็นพี่ ถ้าสาดไฟไปแล้วเห็นดำๆ7-8 คนยืนเรียงกันอยู่อ่ะ แล้วมาขอกินข้าวขอกินด้วยได้ไหมอ่ะพี่จะอยู่เหรอ
อือฮึเออ
มีขนลุก
เออเออ
คือพอแล้ว พอผมเอา ปลาใส่กะละมังเอาพระมาแขวนคอเสร็จปุ๊บผมก็เข้านอน ที่นอนผมจะอยู่ใกล้ๆกับหิ้งพระพ่ออยู่แล้วไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มหัวไว้แล้วกันเอานอนพอตื่นเช้ามาปุ๊บ แม่ปลุกมาประมาณสัก6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมง แม่ปลุกมาถาม ว่า มึงไปขโมยของใครมา มึงไปเอาอะไรมาแม่ถามไปเอาอะไรมา ผมก็เลยบอกว่าผมได้ปลามาเมื่อคืนเนี้ยผมไปหาปลากันกับพวกพี่ทักษ์ได้ปลามา แม่ก็เลยดึงหูผมบอกว่ามาดูสิเนี่ยปลาอะไร พี่
ทำไม
ไอ้ที่อยู่ในกระมังที่ผมใส่ไว้อะมันสำปะหลังทั้งนั้นเลย
เออๆฮะ เฮ้ย
มันสำปะหลังทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวดิเวลาเอามา
หัวเล็กหัวใหญ่
คือตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ต้องรู้มันเป็นปลาเพราะมันยังไม่ตายแน่นอน
ใช่
มันก็ต้องดิ้นตุเดวตุเดวตุเดวอยู่ในถุงอยู่แล้ว
ใช่มันไม่ตายแน่ๆ แล้วพี่ทักอ่ะแกแบ่งปลาที่ยิงให้ผมถ้าจำไม่ผิดวันนั้น3 ตัว
เออ
หัวมันสำปะหลังมีรูด้วย
เฮ้ย
เนี่ยผมยังถามตัวเองอยู่เลยว่ากูเอามาทำไมวะ
อุ๊ยมันก็ไม่ได้มืดขนาดจะ หยิบผิดขนาดนั้นหรอก
มันใช่ไงพี่
เออ
ทีเนี้ย ก็เลยไปถามลุงคนที่พาไปเอารถว่าที่เนี้ยมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรไหม
อืม
ว่าคนเนี้ยไปเล่าไปสารภาพกับแกพูดง่ายๆว่าเนี่ยผมเจอวิญญาณอย่างเงี้ย ลุงก็เลยบอกไม่รู้ต้องไปถามลุงอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของที่
ครับ
ผมก็เลยปั่นจักรยานไปกับพี่ทักษ์2 คน ปั่นจักรยานคู่กันไปเพราะว่าเราโดนมาด้วยกันอีก3 คนไม่กล้าไปถามแต่เตรียมตัวจะบวชแล้ว คือเอาง่ายๆว่าคือ ที่หดตดหายอ่ะเจอมาเหมือนกันผู้ชาย 7-8 คนมานั่งอยู่บนกิ่งไม้
อืม
ต้นไม้ไม่ได้ใหญ่มาก แต่คน7 คนขึ้นไปนั่งข้างบนได้ที่มันไม่ธรรมดาแล้วนะ
เออ
แล้วตาแดงก่ำตัวดำเมี่ยมเลย
โอ้โฮ
แล้วทีเนี้ยทั้ง3 คนอ่ะ3 คนพี่ที่3 คนที่ขึ้นไปน่ะเห็นพร้อมกันเลยว่ามีผู้ชาย7 คน นั่งอยู่บนต้นไม้
ครับ
คือต้นไม้ไม่ได้ใหญ่แต่นั่งกันได้7 คนก็เท่านั้นแหละเขาก็ วิ่งเลยและไอ้แสงไฟ3 ดวงที่ผมเห็นนะก็ไม่ใช่ไฟของพวกเขาด้วย
อ้าวเหรอ อ้าว
พี่ลองคิดพี่ลองนึกเรียงดีๆนะ
เออเออเออ
พวกผมน่ะหากันอยู่ถ้าตีเป็นเวลาก็เกือบชั่วโมงหนึ่ง
เขากลับกันก่อน
พวกผมขึ้นไปสองครั้ง
อา
ก็เห็นไฟสามดวงน่ะอยู่วนๆอยู่แถวนั้นน่ะ สองครั้ง แต่จังหวะที่พวกผมวิ่งกลับมาพวกพี่เขานั่งอยู่บนศาลาแสดงว่าไฟดวงเนี้ย
ครับ
ก็ต้องอยู่ตั้งนานแล้วและพวกพี่เขาก็ที่อยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
อืมๆๆเออเว้ย เออว่ะ
แต่ไอ้ไฟเนี่ยผมไม่ตรัสรู้ว่าเป็นไฟอะไรผมไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้ขึ้นไปบนนั้น
เออ
แต่ วิญญาณเจ็ดดวงเนี่ย พอผมไปถามเขาจริงๆเนี่ยไปถาม
ครับ
ทาง คนที่เป็นเจ้าของที่เขาจริงๆเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนถามหรอกพี่ทักษ์เป็นคนถามว่าไปเล่าให้แกฟังว่าเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แกก็เลยบอกว่าแกเลยเล่าให้ฟังอ่ะสมัยที่แกหนุ่มๆอ่ะ พ่อของแก เป็นเจ้าของที่ตรงนี้ ด้วยความที่ว่าครอบครัวเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะมีฐานะหน่อยนึง
ครับ
เขาก็เลยจะเกณฑ์คนไปทำนาช่วงแบบหน้าฝนอะไรเงี้ย
ไปลงแขกกัน
เกณฑ์คนไปทำไปลงแขกกันไปกันเยอะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยจังหวะที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยแล้วฟ้ามันผ่าแล้วมันผ่าแรง
อืม
คือเอาง่ายๆว่าเสียชีวิตคากลางทุ่งเลยอ่ะ
โอ้ เออๆๆ
คือเสียชีวิตกลางทุ่งเลย เห็นเจ๊บอกว่าประมาณเห็นเจ๊บอกว่า10 คนนะ แต่อีกสองนี่ไม่รู้ว่าผมนับผิดหรือยังไงนะแต่แค่บอกว่า11 คน
ครับ โอ้โฮก็
ครั้งนั้นนะ11 คน
อืมมันก็เหมือนมันก็ไม่รู้ว่ากี่คนแน่มันก็ปนๆกันอยู่อะวิญญาณเก่าวิญญาณใหม่ อาจจะรวมแก๊งกันก็ได้ไง
คือ แกบอกว่าวันที่ดำนาน่ะวันที่เสียน่ะคือ11 คน
อืม
หนึ่งในนั้นน่ะคือญาติของผมด้วย ญาติของเป็น
อืมครับ
รู้สึกว่าจะเป็นแม่ของป้ามั้ง
อืม
หนึ่งในนั้นนะคือแกเป็นคนมีฐานะไงแล้วแกจ้างมากี่คนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วไอ้ตรงฝายเนี่ย ตรงฝายใหญ่อ่ะ
ครับ
ถ้ากระเถิบขึ้นไปนิดนึงอ่ะมันจะมีสนมไอ้ตรงนั้นอ่ะเขาเรียกสนมกินคน
ทำไมเรียกงั้นน่ะ
มันมีเรื่องเล่าต่ออยู่พี่
อ๋อเอาเลยเปล่าล่ะ
สนม เรื่องเนี้ยยังไม่เคลียร์นะ
อ้อ
เรื่องแรกนี่ยังไม่เคลียร์เลย
อ้อๆๆงั้นเก็บไว้ก่อนอืม
ก็คือ สุดท้ายก็คือพา พี่สามคนไปบวช แบบว่าบวชอุทิศส่วนกุศลให้เขาอ่ะเหมือนเขายังอยู่
อื้อฮือ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสาระสำคัญ
คือ
พวกผมไปเอาปลาแต่ไม่ขอ
ใช่
เขาเลยไม่ให้
อืม
ทีเนี้ยไอการไปหาปลาเนี่ยทุกครั้งเนี่ยทุกสถานที่ที่เราไปเนี่ย
ครับ
เราจะต้องมีข้าวคำก่อน ประมาณว่า เราถ้าสมมติว่าเราไปถึงใช่ไหมเราก็จะปั้นคำข้าวก่อนทุกครั้งที่พวกผมไปนะ
อืม
แต่ก็เป็นบางครั้งที่ไม่ได้ทำก็เนี่ยมีเรื่องอย่างเงี้ยตามมาเรื่อยๆประมาณว่าเอาข้าวเหนียวนี่แหละแล้วก็ใส่เนื้อปลาใส่แจ่วปลาร้าก็ได้แล้วก็ไปวางไว้ขอปลาในเด้อ
ก็คือเอาข้าวเหนียวนี่แหละ อา อ๋อ ครับ อ๋อ
พูดดังๆเลยขอปลาในเด้อลุงขอปลาในเด้อป้า
อืมๆ คือเหมือนขอเจ้าที่เจ้าทางขอเจ้าของที่
อย่างเงี้ยถ้าเจ้าของที่เป็น ใช่เหมือนเป็นการขอเจ้าที่ทางพวกผมไม่ได้ขอเขาเลยไม่ให้
ครับ อืม
ก็เลยได้มันสำปะหลังมาแทน
บางทีอา อ๋อก็บางทีก็เผลอเรอไม่ได้คิด
ใช่ครับบางทีก็แบบมันเพลินอ่ะคุยกันอ่ะ
ครับ
พวกเดียวกันไปคุยกันก็ถูกคออ่ะพูดง่าย
อืมๆๆๆ ก็เออก็เนี่ยนะคือมันแทบจะทุกเรื่องแทบจะทุกที่แหละเวลาเราไม่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหน
ๆครับ
เหมือนเราจะเข้าบ้านใครหรือเราจะไป ขอข้าวใครเขากินไม่ต้องเป็นผีอะมันต้องเอ่ยขอทุกครั้งมันต้องคุยกันทุกครั้ง
ครับ
แล้วผีก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นคนมันก็มีวิธีคิดเดียวกัน
ครับ
อ๋อต่อให้ไม่ได้ไปขอกินแต่เราอยากจะไปนอนโรงแรมไปนอนรีสอร์ทถ้าอยากให้อยู่สบายพักได้เต็มที่มันก็ต้องมีการบอกกล่าวเขาว่าเรามาขออาศัยกับเจ้าที่อย่างพี่เองพี่ทำ
ครับผม
organize ทำอีเวนต์แทบจะทุกครั้งที่พี่ไปทำงาน
ครับผม
งานเล็กงานใหญ่ มันต้องมีการ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ ถ้ามันไม่มีที่จริงๆก็ใช้เป็นการยกมือคุกเข่าพี่ใช้วิธีการเรียกว่าคุกเข่ากับพื้นแล้วกราบพื้นเลยนะ แต่ถ้าที่ไหนเขามีเป็นศาลเป็นหิ้ง เราก็ต้องมีเรียกว่าติดไม้ติดมือไปจะเป็นพวงมาลัยเป็นเครื่องเซ่นก็แล้วแต่งานเล็กงานใหญ่สถานที่เล็กใหญ่อย่างน้อย
ครับ
เรื่องพวกนี้มันมีผลต่อจิตใจเรา จริงๆ
ครับผม
มันมีผลต่อจิตใจเราแน่นอนอย่างน้อยว่าเวลาจะทำอะไรเราก็มั่นใจอ่ะคือถ้ามันจะติดขัดปุ๊บเราก็จะบอกตัวเองว่าก็เราขอเขาแล้วเขาช่วยเราดีกว่าให้เรารู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยไปเอามาแล้วมันติดไปทำแล้วมันติดขัดอ่ะแสดงว่าเราไม่ได้ขอ
ครับผม ครับ
อนุญาตไม่ได้ให้เขาอะไรประมาณนั้นเออ
ครับ
เนี่ยสำคัญสำคัญ
คือ เหตุการณ์เนี้ยไม่ได้เกิดเฉพาะกลุ่มผมนะ
อือหือ
กลุ่มอื่นไปก็มีเหมือนกันโดนเหมือนกัน
อืม
รู้สึกว่ากลุ่มของ กลุ่มของ หมู่เจ็ดหรือเปล่าที่ไปโดนครั้งนั้นน่ะที่ว่า ไปโดนดึงขา
อืม อืมอืม
ที่ไอเขาไปขอที่เดียวกันเนี่ยนะสถานที่เดียวกันเนี่ยแหละไปแล้วก็ไม่ขอเหมือนกัน
ครับ
ไปแล้วไม่ขอไม่ขอไม่ว่า ขอโทษนะพี่
ครับ
ขอหยาบคายนิดนึงนะ
ได้ได้อย่ามากอย่ามากอ่า
ไปขี้รถของเขาด้วย
อ๋อ อืมหนักเลยเหมือนคือ
พอไป
ไม่ขอแล้วยังหยาม
จังหวะ ใช่เหมือนเขาไปนั่งลงปุ๊บแล้วแบบเขาแบบกำลังคนละกำลังปลดทุกข์อ่ะ
เออ
แล้วอยู่ดีไม่ว่าดีขาเขาแบบเหมือนดินดูดไว้อ่ะ
เออเออ
แล้วมันดึงไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ยเหมือนจมลงไปอืม
ครับแต่ลักษณะการจมเนี่ยถ้าเราจมไปทั้งขามันจะไม่มีรอยช้ำเป็นรูปมือ
อ๋อ
อันเนี้ยพ่อผมเป็นคนไปขอขมาให้ พ่อผมกับลุงจ้ำพาเป็นคนไปขอขมา
ครับ
ก็คือตรงข้อเท้าอ่ะพี่เคยจับอะไรแรงๆแล้วมันเป็นแดงๆขึ้นไหมจับขาแรงๆอ่ะพี่ลองจับขาแรงๆแล้วมันเป็นรอยแดงๆอ่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้มันไม่ใช่รอยแดงๆพี่มันเป็นรอยเขียวเลยอ่ะ
ขึ้นเป็นเหมือน
เป็นรอยช้ำเลือดช้ำหนองเป็นรอยมือเลยอ่ะ
รอยช้ำอืม โอ้โหคือเป็นลายแบบลายนิ้ว สี่นิ้วห้า
ใช่เป็นลายมือเลยแหละ
เออเออ โอ้โหทำไมเขาเฮี้ยนจังอ่ะ ไม่มีใครไปเชิญวิญญาณไปแบบ
คือ
ปลดปล่อยเขาเหรอ
เหมื อนเขายังห่วงหน้าที่ของเขาอยู่มั้ง
เหรอ
สมัยก่อนอ่ะเงินเท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่10 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละสมัยนั้นใน10 บาทโอ้โหแพงนะพี่ค่าแรงอ่ะ
อืม
เห็นเขาบอกว่า เห็นลุงแกเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะจ้างกันไปคนละ20 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ย10 หรือ 20 บาทนี่แหละ
อืมอืม
แต่จ้างไปหลายคน
ครับ
แต่ทีเนี้ยวัน สาเหตุที่แกยังอยู่สาเหตุที่พ่อแกยังอยู่อ่ะแกบอกว่าไอ้จังหวะที่ฟ้ามันกำลังจะผ่าคือช่วงฝนตก
อือฮึ
ฝนตกแล้วแกมาทำกับข้าวอยู่บนเถียงนา
ครับ
ทำกับข้าวเตรียมเลี้ยงคนอ่ะพูดง่ายๆ และทีนี้จังหวะฟ้ามันลงอ่ะก็คือคนยังไม่ได้ขึ้นมา
อืมแต่เวลามันผ่ามันก็กินอาณาบริเวณประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ก็ประมาณนึงอ่ะพี่
อืมแล้วโอ้โห เวลาฟ้าผ่านี่มัน
ก็คือ ทุกคนอ่ะจะเป็นแบบเป็นรอยดำๆอ่ะเหมือนโดนไฟไหม้หมดเลยอ่ะ
อืม โหมันรุนแรงจริงฟ้าผ่า มันไม่มีคือมันจะมีสัญญาณเตือนแค่เป็นเหมือนฟ้าร้องฝนตก
ใช่ครับ
แต่มันไม่มีสัญญาณเตือนว่ามันจะผ่าลงตรงไหนไงยังไงฝากด้วยถึงทุกคนที่ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงของพายุฟ้าฝนน่ะจะทำกิจกรรมอะไรระวังดีๆโอ้ยอย่างเมื่อวานที่แถวปากเกร็ดฟ้าน่ากลัวมากเมื่อวานเมื่อวันซืนน่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้ยฟ้าร้องน่ากลัวน่ากลัวก็ระวังกันดีๆครับ
ใช่ ครับ
โอเคมีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันอีกได้ให้พี่รถจัดการให้นะ
ครับผมครับ
โอเคต้นขอบคุณมากคืนนี้
ได้ครับพี่ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ